ที่ดินแปลงมุมทำเลสวยคุ้มค่ามาก ๆ ขายที่ดินแถมโครงสร้างบ้าน หมู่บ้านกฤษดานคร 20 ซอยนพรัตน์3/3 ถนนบรมราชชนนี พื้นที่ 163 ตารางวา ตัวบ้านสร้างเสร็จหมดแล้ว เหลือแค่ตกแต่งภายใน รับรองว่าคุ้มค่าจริง ๆ ค่ะ ที่ดินแถมโครงสร้างบ้านอย่างดี ตกแต่งให้เสร็จใช้งบไม่ถึง 2 ล้าน ถือว่าคุ้มสุด ๆ เพราะมีพื้นที่ใช้สอยเกือบ 300 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 ห้องครัว จอดรถได้ 4 คัน ที่ดินแปลงมุมหน้ากว้าง 26 เมตร ลึก 25 เมตร เข้าออกได้ทั้งถนนบรมราชชนนี พุทธมณฑลสาย 2 ใกล้ศูนย์ขนส่ง LSR บุญถาวรบรมราชชนนี ตลาดสดธนบุรี โรงพยาบาลธนบุรี ขายเพียงแค่ 45,000 บาทต่อตารางวาเท่านั้น สนใจติดต่อหรือนัดชมที่คุณจุ๋ม 081-442-1251 ได้เลยค่ะ